ผีแดงปักป้ายขาย สาม มิดฟิลด์ ระดมทุนซื้อตัวนักเตะรายใหม่เสริมแกร่ง แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ยังคงเดินหน้าเปลี่ยนแปลงทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ไม่หยุด หลังจากได้ตัวเมสันเมาท์กองกลางสารพัดประโยชน์ทีมชาติอังกฤษ จากเชลซีมาร่วมทัพ โดยค่าตัวรวมทุกอย่างอยู่ที่ หกสิบ ล้านปอนด์ ล่าสุดมีข่าวว่าปีศาจแดงเตรียมประกาศขายผู้เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ถึง สาม คน ออกจากทีมเพื่อระดมทุนในการเสริมผู้เล่นคนใหม่เพิ่มเติม โดยเฟร็ด สกอตต์แม็กโทมิเน และดอนนี่ฟานเดอร์เบกอยู่ในลิสต์ที่จะถูกขายทิ้งทั้งหมด ถึงแม้ว่าเอริกเทนฮาก กุนซือชาวดัตช์เพิ่งจะได้ตัวเมสันเมาท์กองกลางดีกรีทีมชาติอังกฤษมาร่วมทัพตามความต้องการของตัวเองแล้ว แต่เขายังคงเดินหน้าหาผู้เล่นคนใหม่เข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมปีศาจแดงต่อ จากการเข้ามาของเมสันเมาท์ทำให้ทีมเสียงบประมาณการเสริมตัวผู้เล่นไป หกสิบ ล้านปอนด์ จาก หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านปอนด์ ซึ่งหากพวกเขาอยากได้ผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาเสริมอีก ต้องขายนักเตะเก่าออกจากทีมให้ได้ก่อน ตอนนี้ผู้เล่นที่แมนยูไนเต็ดอยากได้ตัวมาเสริมทีมหนีไม่พ้นตำแหน่งกองหน้าและผู้รักษาประตู ซึ่งตอนนี้พวกเขาตกเป็นข่าวกับนักเตะหลายคน ทั้งลาสมุส ฮอยลุน กองหน้าทีมชาติเดนมาร์กของอตาลันตา หรืออังเดโอนานา ในทวารจากอินเตอร์มิลาน สำหรับเฟกกองกลางชาวบราซิเลียน และดอนนี่ฟานเดอร์เบก แข้งชาวดัช มีค่าตัวที่คนละ ยี่สิบ ล้านปอนด์ ถ้าขายออกได้ทั้งสองคน ก็จะมีเงินเพิ่มเป็น สี่สิบ ล้านปอนด์ ขณะที่สกอตต์แม็กโทมินี มีค่าตัวอยู่ที่ราว สามสิบห้าถึงสี่สิบ ล้านปอนด์ พร้อมจ่ายไหม บาเยิร์นตั้งค่าหัวซาบิเซอร์ไม่แพง รอแมนยูมาคว้าตัวไปซัมเมอร์นี้ ถูกกว่าที่ประเมินจากเว็บไซต์ระดับโลกเสียอีก ฟาบริซิโอ โรมาโน เหยี่ยวข่าวสายฟุตบอลชื่อดัง รายงานว่าบาเยิร์นมิวนิกได้ตั้งค่าตัวของมาเซล ซาบิเซอร์ มิดฟิลด์ทีมชาติออสเตรีย ในราคาที่จับต้องได้ ไม่สูงมากนัก และคาดว่าจะพยายามขายทิ้งในซัมเมอร์นี้ ซาบิเซอร์กลับสู่อ้อมอกของเสือใต้ หลังถูกปล่อยให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืมตัวเป็นเวลา หก เดือนเต็มๆ พร้อมคว้าหนึ่งแชมป์คาราบาวคัพและรองแชมป์ เอฟ เอ คัพไปในซีซั่นที่ผ่านมา ซึ่งมีข่าวว่าบอร์ดบริหารบาเยิร์นมิวนิกตั้งใจจะขายซาบิเซอร์ในราคา สิบห้าถึงสิบเจ็ด ล้านยูโร ประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดถึงหกร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาท ซึ่งปัจจุบันค่าตัวที่ได้รับการประเมินจาก
มี
ทรานสเฟอร์มาร์เก็ต ดอท คอม อยู่ที่ ยี่สิบ ล้านยูโร ประมาณ เจ็ดร้อยหกสิบ ล้านบาท สำหรับผลงานกับทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและบาเยิร์นมิวนิกในซีซั่นที่ผ่านมาของมาเซล ซาบิเซอร์ ทำไป สี่ ประตู สอง แอสซิสต์จากการลงเล่น สี่สิบสอง เกมในทุกรายการ